สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นชุดสุดท้ายนะครับกับสูตรเลขบนนะครับที่จะลงให้พิจารณาดูนะครับในงวดนี้ก็เป็นชุดที่3นะครับสูตรหลัก10เลขบนนะครับ หลัก10หลักหน่วยนี้ลงไปอย่างหลักละ2ชุดนะครับชุดนี้เป็นชุดที่3นะครับก็ ก่อนที่จะรวบรวมสรุปนะครับก็มาวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่าชุดตัวเลขที่เราคิดคำนวณมา มันจะตรงกับผลรางวัลที่ออกหรือไม่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการตัดสินใจก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับชอบถูกใจตรงใจค่อยนำไปใช้นะครับแต่ถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่หรือว่าไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับ ไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ คำเตือนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ ก็อย่างที่บอกนะครับสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิติ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับอนาคตก็ต้องลุ้น ว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้ JR Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวเรามาดูตัวชนก่อนนะครับ หลัก10นี่ก็จะเป็น2สูตรเทียบชนนะครับสถิติเข้ามาจากงวดที่ออก227งวดแรกนี่ชนกันอยู่2ตัวนะครับ5กับ2 2กับ5เข้ามาที่เลข2นะครับหลัก10บน ชนกันที่เลข8ตัวเดียวนะครับออก388ชนกัน1กับ0เลข0เข้ามา ชนกัน6กับ5เลข5เข้ามา ชนกันที่เลข9ตัวเดียวนะครับ ออก392ชนกันที่1กับ4นะครับเลข4เข้ามา เรามาดูสูตร ที่1นะครับ คร่าวๆนะครับ6บวก6เป็น12 12บวก6เป็น18 18บวก8เป็น26 26บวก6อีกเป็น32ได้เลข2เพิ่มไปทีละ3แต้ม4ตัวนะครับสูตรนี้2581นะครับผลรางวัลที่ออก227นะครับเลข2เข้ามา2581นะครับเลข8เข้ามา1470เลข0เข้ามา 6925เลข5เข้ามา3692เลข9เข้ามา8147เลข4เข้ามา อันนี้เป็นสถิติเป็นอดีตนะครับ ปัจจุบันนะครับของงวดนี้นะครับที่เราจะมาลุ้นกัน6บวก6เป็น12 12บวก6อีกเป็น18 18บวก1เป็น19 19บวก1เป็น20ได้เลข0เริ่มไปทีละ3แต้ม3 6 9 16กค68นะครับจะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมาในตำแหน่งหลัก10บนนะครับตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็น หลัก10เลขหน้าครั้งที่2 3ครั้งแล้วก็มาบวกด้วยหลัก10เลขท้ายครั้งที่1แล้วก็มาบวกด้วยหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่2สูตรที่2นะครับ สูตรนี้เข้ามาก่อน1งวดนะครับ งวดแรก7บวก7เป็น14 14บวก5เป็น19 19บวก9เป็น28ได้เลข8ลบ1นะครับตัวแรกเหลือ7 7ลบ1อีกเหลือ6 6บวก3ได้9 4ตัวเหมือนกัน เลข8เข้ามา4 3 2 5เลข2เข้ามา9 8 7 0เลข8เข้ามา1092เลข0เข้ามา5436นะครับ เลข5เข้ามา0981นะครับเลข9เข้ามา3214เลข4เข้ามา เป็นสถิติเป็นอดีตนะครับ ของงวดนี้9บวก9เป็น18 18บวก1เป็น19ได้เลข9นะครับลบ1นะครับตัวแรกเหลือ8 8ลบ1อีกนะครับเหลือ7 7บวก3เป็น10นะครับ4ตัว16กค68จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของ หลัก10บนนะครับ ตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลักแสนบวกกัน2ครั้งแล้วก็มาบวกด้วยหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่1แล้วก็บวกด้วยหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่2เมื่อเอา2สูตรนี้มาเทียบชนกันนะครับ ตัวที่ชนนะครับก็จะมี เลข9เลข8เลข7ไม่มีมีเลข0นะครับ ชนกันอยู่2ตัว 0 กับ 9 16 กค68นะครับจะมีมาหรือไม่นะครับตัวนั้นจะมา ในตำแหน่งของหลัก10บนนะครับท่านผู้ชมก็ ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับเรามาดูหลักหน่วยนะครับ2สูตรเทียบชน สถิติจาก งวดที่ออก227นะครับ งวดแรกนี้ชนกัน2ตัวนะครับ4กับ7เลข7เข้ามา5กับ8เลข8เข้ามา0กับ9นะครับชนกันเลข9ตัวเดียวโทษที ชนกันที่เลข9ตัวเดียวออก09 2กับ1นะครับเลข2เข้ามา6กับ2เลข2เข้ามา6กับ5เลข6เข้ามา นี่เป็นสถิตินะครับเรามาดูสูตร ที่1 6บวก3เป็น9 9บวก3เป็น12 12บวก6เป็น18เพิ่มไปทีละ3แต้ม8 1 4 7เลข7เข้ามา2 5 8 1เลข8เข้ามา3 6 9 2เลข9เข้ามา2 5 8 1เลข2เข้ามา3 6 9 2เลข2เข้ามา6 9 2 5เลข6เข้ามา ของงวดนี้4บวก9เป็น13 13บวก9เป็น22 22บวก1เป็น23 3 6 9 2 16 กค68จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะครับตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลักหมื่นมาบวกด้วยหลักสิบล่าง2ครั้ง แล้วก็มาบวกด้วยหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่2สูตรที่2สถิติเท่ากันนะครับ4บวกกันแล้วได้24นะครับตัวแรกลบ1นะครับ4ลบ1เหลือ5ตัวที4บวก1นะครับได้5 5บวก2ได้7 7บวก2ได้9นะครับ2 2 7นะครับรางวัลที่ออกเลข7เข้ามา5 6 8 0เลข8เข้ามา4 5 7 9เลข9เข้ามา 1 2 4 6เลข2เข้ามา1 2 4 6เลข2เข้ามา5 6 8 0เลข6เข้ามา ของงวดนี้9บวก1เป็น10 10บวก6เป็น16 16บวก6เป็น22ได้เลข2ตัวแรกบวก1ได้เลข3 3บวก2ได้5 5บวก2ได้7 2 3 5 7 16 กค68จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมาในตำแหน่งของหลักหน่วยบน ตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลักแสนมาบวกด้วยหลักหน่วยล่างแล้วก็บวกด้วยหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่1 2ครั้ง เมื่อเอา2สูตรนี้มาเทียบชนกัน ก็จะชนกันอยู่2ตัวนะครับ เลข2เลข3เลข5เลข7ไม่ชนนะครับชนกัน2กับ3นะครับ16กค68จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะครับ ถ้าเราลองมาจับคู่ดูนะครับหลัก10 2สูตรเทียบชนนะครับ ชนกันที่เลข0กับเลข9หลักหน่วย2กับ3นะครับ หลัก10 0กับ9หลักหน่วย2กับ3จับคู่ก็0 2 0 3 9 2 9 3นะครับ4คู่ชุดนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาดูนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับจะมีมาหรือไม่นะครับ หรือจะไม่มานะครับ ท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาเอานะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ ก็ต่อไปก็จะรวบรวมสรุปนะครับกับสูตรเลขบนนะครับส่วนเลขล่างก็สรุปไปเรียบร้อยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูชุดสรุปล่างก็ลองเข้าไปพิจารณาดูนะครับว่าชุดตัวเลขที่เรา คัดมานะครับมันจะตรงกับรางวัลที่ออกหรือไม่นะครับ ส่วนการตัดสินใจนี้ก็ของใครของมันนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับในชุดสรุปบนนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ